มาดูสิบอันดับประเทศที่ได้เงินอัดฉีดเหรียญรางวัลโอลิมปิกมากที่สุดในโลกของปีนี้นะครับ แล้วก็ให้ทายซิว่าอันดับหนึ่งควรจะเป็นประเทศอะไรลองทายก่อนจะฟังเฉลยตอนท้าย แล้วดูซิว่ามีไทยติดอันดับหรือไม่นะ แล้วก็ลองทายนะว่าวิวจันแจ่มนะ แล้วก็ เทนนิสถ้าได้เหรียญทองเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนี่ยจะได้เงินอัดฉีดเท่าไหร่อะลองมาตามดูกัน เริ่มจากอันดับ สิบ เกาหลีใต้หนึ่งล้านหกแสนอันดับ เก้า ฝรั่งเศส สาม ล้าน อันดับ แปด สเปนสามล้านหกอันดับ เจ็ด มาเลเซียนะครับเจ็ดล้านหกอันดับ หกโมร็อกโกเจ็ดล้านแปดอันดับ ห้า อิสราเอลเก้าล้านหกอันดับที่ สี่ อินโดนีเซีย สิบ ล้าน อันดับที่ สาม ประเทศไทย สิบสอง ล้านสำหรับประเทศไทยมีความพิเศษนิดนึงคือถ้าเกิดได้เงินทันทีเลยเนี่ยจะได้ สิบ ล้าน แต่ถ้าเกิดว่าทยอยให้จะให้ สิบสอง ล้านรัฐบาลไทยฉลาด อันดับ สอง ครับสิงคโปร์ ยี่สิบหก ล้านรวยจริงๆนะครับ แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งครับแต่แต่แต่ ฮ่องกงนั่นเองครับ ยี่สิบเจ็ด ล้านครับโอ้ถ้าใครนี่เก่งๆได้เหรียญทองกอบโกยกันมากๆจะขอโอนสัญชาติไปอยู่ฮ่องกง